ก็เลยมีคอนฟ lict เล็กน้อย
อ่า
ก็เลยบอกว่าปิดดีกว่าสักพักหนึ่งนะครับสองสามเดือนหลังจากนั้นพระอาจารย์ก็โทรมาบอกว่าโทรบอกพี่ชายนะครับบอกให้อิดลองไปเข้าคอร์สดูสิที่ยุพุทธศูนย์สองยังมี
อ่า นี่คือสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตและไม่คิดจะทำ
เรา เรากลัวมากกับการที่จะต้องไปใส่ชุดขาวเพราะผมเกลียดไอ้คนประเภทนี้ ผมเกลียดผู้ปฏิบัติธรรมครับผมแต่วันนี้กูต้องมาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว
อ่า
เออ แต่เหล้าเนี่ยยังอยู่หลังรถผมนะครับหกหกขวด ผมกล่าวว่า
คุณเอาเหล้าคุณไปวัด
ครับ
ไปไปเนี่ย
ไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนี่ครับยุวพุทธเนี่ยครับ
อยู่ศูนย์ปฏิบัติธรรม คุณเอาเหล้าใส่หลังรถไป
ผมขับรถเบนซ์ไปเลย
ตั้งใจว่า
ตั้งใจว่าวันที่เจ็ดออกมาจะฉลองเอาหรือไม่ก็เผื่อวันไหนสนีกออกมาก็คือหลบออกมามาดื่มเหล้าบ้างอย่างเงี้ยครับเป็นการคลายเครียดคิดว่าคงน่าเบื่อแน่เข้าไปวันแรกก็ต้องนับวันกลับแล้ว
อ๋อ อ่าอ่า
คงจะเดินจงกรมนั่งสมาธิกันตลอดกูจะนั่งนั่งไม่ได้ผมเป็นคนนั่งหลับตาแล้วนั่งเฉยๆไม่ได้
อ่า อ่า
ครับผม ก็ปรากฏว่าเจ็ด
มันฟุ้งซ่านนะเนาะ
ครับผมก็บอกพระอาจารย์ตรงๆอ่ะ ว่าระหว่างที่ฝึกอยู่นะผมไม่ได้พระอาจารย์บอกก็ลืมตาใครให้หลับตา
นั่งไม่ได้ ถ้าหลับไม่ได้ก็ลืมตา
พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าเวลานั่งสมาธิให้หลับตา ท่านไม่เคยสอนว่าเดินจงกรมต้องเดินซ้ายเดินขวา ท่านสอนอย่างเดียวให้รู้สึกตัวผมบอกอ่ะทำไมทุกคนบอกผมหมดว่านั่งสมาธิต้องนิ่งๆทำใจให้โล่งๆสว่างๆนั่งหลับตาเฉยๆผมบอกว่าทำไมต้องซ้ายทับขวาผมขวาทับซ้ายไม่ได้เหรอพระอาจารย์อาจารย์บอกได้ใครไปห้ามมึงไว้อะมึงอยากนั่งท่าไหนมึงก็นั่งไปเลยมึงอยากเดินท่าไหนก็เดินไปเลยก็เดินมาได้ทั้งชีวิตนี่หว่าพระอาจารย์บอกอย่างเงี้ยบวกกับคำว่ารู้สึกตัวเข้าไปแค่นั้นน่ะทำไมจะเดินไม่ได้
อ่า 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 อ่า
หายใจก็หายใจเข้าหายใจออกมาทั้งชีวิต
อืม
เพียงแต่ให้รู้สึกถึงการหายใจแค่นั้นน่ะทำไม่ได้เหรอ
ก็ของทำมาอยู่แล้วนะ
ใช่แต่ทุกวันนี้เชื่อไหม จนที่ผมพูดประโยคเมื่อกี้ทุกคนเนี่ยลืม ลืมลมหายใจตัวเองหมดเลย
สิ่งที่ฝึกก็คือกลับมาไม่ลืมอะไรเลย
กลับมาอยู่ตรงนี้ให้ดูความเป็นจริงของตัวตนเราตรงนี้ จากที่ไม่เคยนั่งสมาธิแม้แต่หนึ่งนาทีเนี่ยทำไม่ได้เลยกดผมนั่งวันนั้นเนี่ย สองชั่วโมงโดยที่ไม่รู้สึกตัวเลย ว่ามันผ่านไปแล้วสองชั่วโมง
จริงเหรอ
ครับคือก็ไปด้วยความสบายเราไม่มีความเครียดนี่ว่าจะกูจะต้องหลับตา
อ๋อไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะเอาอะไรอย่างไง
ไม่มีความเครียดอะไรเลยว่า
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วปฏิบัติธรรมกันเนี่ย เขาต้องการที่จะบรรลุธรรมกันแต่ผมเนี่ยแม้แต่คำว่าบรรลุธรรมกูยังไม่เคยรู้จักเลย ว่าบรรลุธรรมคืออะไรก็เลย
บางบางคนล้มเหลวเพราะว่าคาดหวังไง
ถูกต้อง
ฉันต้องนั่งอย่างสงบไม่ฟุ้งซ่านพออะไรมาก็ยิ่งหงุดหงิดยิ่งไปกันใหญ่เลยเละเลย
ครับ ครับ พอมันไปเห็นความเป็นจริงนะว่า
ครับ
คือเวลาในสมาธิมันจะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์นิดนึงความจริงไม่อัศจรรย์หรอกมันธรรมดา มันก็แค่เหมือนเรา รีเพลย์ชีวิตเราทั้งชีวิตอะมาดูในภายในเวลา สามสี่ วินาทีอะ เราจะเห็นเลยว่า นี่กูเลวขนาดนี้เลยเหรอ ความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ตรงนี้ในหัวใจของเรา
อืม
ไม่ได้อยู่ที่วัตถุไม่ได้อยู่ที่พระพุทธรูปไม่ได้อยู่ที่เครื่องรางของขลังไม่ใช่อยู่ที่พยัญเวลาแค้นแค้นที่ไหน
อืม
บอกแค้นที่ใจตกถูกเพราะไม่งั้นเราจะต้องไปฆ่าคนทั้งโลก
เดี๋ยวอันนี้เกี่ยวอะไรกับความรักยังไง
พอดีผมเคยได้ยินว่าความรักทำให้คนตาบอด
สิ่งที่ฝึกก็คือกลับมาไม่ลืมอะไรเลย
กลับมาอยู่ตรงนี้ให้ดูความเป็นจริงของตัวตนเราตรงนี้ มันเริ่มรู้สึกเลยอ่ะมันจะมี อยู่ตอนหนึ่งครับเรียกว่าพระในบ้าน เรียกเล่าถึงบุญคุณของพ่อแม่แล้วมีอยู่ภาพหนึ่งคือพระอาจารย์เนี่ยนวดให้พ่อตัดเล็บให้พ่อ ผมร้องไห้ ชีวิตผมไม่เคยทำอย่างนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่เลย
อืม
บอกเรานี่โคตรเนรคุณที่สุดเลย
อืม
ไม่ต้องไปยิ่งใหญ่อะไรข้างนอกหรอก แค่ในบ้านน่ะมึงยังทำไม่ได้เรื่องเหล่านี้มึงจะไปยิ่งใหญ่ทำไมข้างนอกอ่ะ
อืม
พระอาจารย์พูดมาคำนี้ว่า คุณประสบความสำเร็จมาทั่วโลกอ่ะแต่พอเข้ามาในบ้านเนี่ย
อืม
ไม่มีใครเอาคุณพี่น้องไม่คุยกันพ่อแม่ไม่คุยกันไม่คุยกับคุณเลย
อืม
โลกนี้แคบเกินไปสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณโดนใคร ทำร้ายมาทั่วโลกโดนเขาประนามหยามเหยียดขนาดไหนแต่คุณกลับเข้ามาในบ้าน
เกลียดทั้งทั่วโลก
อ้าแขนรับคุณนะ
รักคุณ อืม
โลกนี้พอแล้วสำหรับคุณ
อืม
ความหมายของการว่าครอบครัวมันสำคัญขนาดนี้
อืม
ธรรมะไม่ได้สอนเราอะไรมากมายใหญ่โตครับ
ครับ
สอนให้เริ่มจากสิ่งเหล่านี้เล็กๆความอบอุ่นในครอบครัวความกตัญญูกตเวที
ครับ
ผมเนี่ยแวบขึ้นมาเลยว่ากลับไปกูต้องไปกราบคุณพ่อคุณแม่
ถ้ามองอย่างคนข้างนอกมองไปที่คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับหลังเจ็ดวันนั้น
อย่างแรกเลยเตี่ยกับแม่ตกใจว่า ลูกกลับมาบ้านสวดมนต์ไหว้พระ
เอง
เองเลยนั่งสมาธิ เองเลย
งงเลยเฮ้ยมันใช่คนเดิมป่ะวะมันใส่
บอกได้ลูกคนใหม่กลับมาบ้านแล้ว
ผมถามต่อว่ายังจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วคุณเล่าเรื่องในคุกว่าคุณรังเกียจปฏิเสธไม่รับการสวดมนต์ใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับ
ไม่รับการสอนจากอนุศาสนาจารย์ใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับ
คุณค้นพบอะไรกับการสวดมนต์
สวดมนต์
ผมผมกำลังชอบคนที่ บอกว่าผมนับถือศาสนาเพราะผมค้นคว้าเองไม่ได้
ครับ
ผมนับถือเพราะว่าพ่อแม่ผมนับถือผมเลยนับถือแล้วไม่รู้ตัวเองนับถือหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ค้นคว้าเอง
เวลาพระอาจารย์สวดมนต์เนี่ยท่านจะมีคำแปลเป็นภาษาไทย เวลาแปลเป็นไทยเราจะเข้าใจ ว่าเรากำลังพูดอะไรอยู่
ครับ
ไม่ใช่ว่าพูดเป็นเพราะว่าเขาพูดว่าอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
พอมันเกิดความเข้าใจมันเกิดจิตมันน้อมไปเอง
ว่าเราพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเราคิดอะไร
พูดอย่างนี้เพราะอะไรมันได้ปัญญาขึ้นมาจากการสวดแต่ความจริงการสวดเนี่ยมันทำให้เราได้สมาธิด้วย
ครับ ครับ ครับ
แถมถ้าเรารู้คำแปลเนี่ย
จะยิ่งดี
มันจะเป็นการพิจารณาเข้าไปอีกคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีท่านไม่ได้บอกให้เราทำอะไรไม่ดีหรอกครับมีแต่สิ่งดีงามทั้งนั้น
อืม อืม อืม
แค่ทำตามที่ท่านบอกชีวิตคุณจะเจอความสุขอย่างมหาศาลเลย ง่ายๆแค่นี้เองเพราะฉะนั้นการสวดมนต์เนี่ยผมเลยบอกว่า มันสำคัญนะแต่คุณต้องรู้ความหมายถ้าคุณไม่รู้ความหมายมันไม่ต่างอะไรจากการที่คุณไปร้องเพลงเลยรู้ไหมครับครั้งหนึ่งเคยไปโบสถ์ของคริสต์
ครับ
คนคริสต์เขาบอกกับเราว่าอะไรรู้ป่ะ พวกคุณไปร้องเพลงทำอะไรในโบสถ์ เขานึกว่าเราร้องเพลง
อ๋อที่เราสวดมนต์น่ะเหรอ
ซึ่งเราคิดว่าการสวดมนต์คือการเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ตรงนี้ในหัวใจของเรา
อืม
ไม่ได้อยู่ที่วัตถุไม่ได้อยู่ที่พระพุทธรูปไม่ได้อยู่ที่เครื่องรางของขลังไม่ได้อยู่ที่พยัญชนะ
อืม
ไม่ได้อยู่ที่โบสถ์ด้วย แต่มันอยู่ข้างในจิตใจนี้คุณสามารถทำให้ตัวคุณเองเป็นพระได้ทำให้ตัวคุณเองเนี่ย มีอภินิหารได้ด้วยจิตใจของคุณเอง เนี่ยครับคือสิ่งที่พระอาจารย์ได้ค่อยๆอธิบายมาภายหลังนะครับผมก็ พอกลับมาออกจากคอร์สเนี่ยผมบอกกับคุณพ่อคุณแม่นะฮะว่าอยากจะนำเสนอสิ่งนี้ให้กับคนอื่นอีกเป็นช่องทางหนึ่งช่วย
นี่คือเหตุการณ์เมื่อกี่ปีก่อนฮะสี่ปี
ประมาณสี่ปีที่แล้ว
หลังจากนั้นอบายมุขเหล้าเหล้าบุหรี่เบียร์ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันทีแล้วไม่ได้ทรมาน
โอ้ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับ ฉับพลันครับ ไม่ทรมานเลย
ความโกรธแค้นที่เคยสั่งสมมาฉันต้องไปติดคุกมาสี่ปีฉันออกมาฉันจะเล่นงานมันมันถูกแก้ไขไหม
แรกๆแน่นอนครับมันจะเขาเรียกว่าค่อยๆคลาย ตอนแรกเราจะยึดอย่างนี้เลย แต่พอเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆคลายคลายคลายสุดท้ายปล่อย เวลาเจอคนที่พิพากษาเรา ตำรวจที่มาจับเราเราสามารถยกมือสวัสดีเขาได้ สามารถเดินไปคุยกับเขาได้
อืม
โดยที่ไม่มีความรู้สึกว่าแค้นเลย
อืม
มันดีตรงนี้พอแค้นปุ๊บใครทุกข์ครับ
ไอ้คนแค้นอ่ะ
ตัวเราเองนี่แหละ
อ่า
ผมพระอาจารย์สอนก็สอนคำนี้เหมือนกันนะเขาบอกว่าพระอาจารย์บอกว่า เวลาแค้นแค้นที่ไหน บอกแค้นที่ใจตกถูกเพราะไม่งั้นเราจะต้องไปฆ่าคนทั้งโลก ท่านบอกว่าแค้นที่ใจก็ชำระที่ใจสิ
ถ้าเราไปชำระไอ้คนไม่รู้เรื่อง
ไม่จบหรอก
มันไม่จบเพราะมันไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวก็ติดคุกอีก
เราอยู่ในนี้ก็แก้ตรงนี้
ถูก ถูก อาจารย์บอกว่าแล้วชำระยังไงล่ะ
อืม
นี่ไงการภาวนาการปฏิบัติธรรมการเจริญสติอย่างที่พระพุทธเจ้าได้สอนเรามาเพียงแต่ผมเหมือนกับคนที่
ไปไปใช้วิธีอื่นหมด
ไม่รู้ไงครับ ใช้วิธีอื่นที่มันวุ่นไปหมดเลย พอใช้วิธีชำระในใจเนี่ยมันง่ายมากเลย มันไม่ต้องไปจ้างวานใครไม่ต้องไปวางแผนว่าบ้านแม่งอยู่ตรงไหนมึงกลับบ้านกี่โมงในบ้านมึงใช้รถอะไรบ้างมึงใช้รถคันนี้วันไหน
ชีวิตก็เดือดร้อนมากแล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำเขาก็ต้องคิดว่าเขาจะมาทำกูไหม
ถูกต้อง
อ่า ก็เยอะแยะไปหมดอ่ะ
มันมันจะ มันจะเป็นวนเวียนกันอยู่อย่างนี้อยู่โดยตลอด ก็พอพระอาจารย์บอกชำระที่ใจง่ายมากเลย
เออเนาะ
ผมบอกทำไมผมไม่เคยได้ยินอย่างนี้เคยไปวัดทีไรได้แต่บอกว่าให้ทำบุญร้อยหนึ่งห้าร้อยเดี๋ยวจะได้ไปอยู่สวรรค์ชั้นนู้นชั้นนี้ คิดว่ามันจะซื้อได้อยู่ตลอดไง
อืม
แล้วแถมพระอาจารย์บอกว่าวิธีนี้เจริญสติเนี่ยยังได้บุญมากกว่าที่คุณไปทำทานอีกนะ การทำทานเนี่ยคนไม่มีศีลก็ทำทานได้นะครับนักการเมืองที่กินโกงกินประเทศชาติก็ทำทานได้นะครับ
อ่า แต่ถ้าคุณเจริญสติคุณ
คุณทำทานอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวคุณทำทานอยู่แล้วเพราะคุณเห็นว่าสิ่งที่คุณทำมีประโยชน์กับคนอื่น
คำถามคือสี่ปีที่ผ่านมานี้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณมีวิธีคิดแบบใหม่
ครับ
คุณอยู่กับความทุกข์อย่างไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ
ไม่มีความแค้นสั่งสมเพราะล้างด้วยใจ
มันสบายตั้งแต่
มันสบายตัว
มันจะเป็นอัตโนมัติแรกๆก็คือยังโกรธ
แล้วตอนนี้ใช้ชีวิตยังไงครับใช้ชีวิตทำอะไรบ้างทำโรงแรม
ก็ทำโรงแรมทั่วไปครับผมทำหอพักครับผม
แล้วอะไรอีก หอพัก
ครับผม ก็ไม่มีอะไร
เห็นบอกทำโรงทานด้วยลงลงปฏิบัติธรรม
ก็มีสถานปฏิบัติธรรมก็คือหลังจากที่ผมเข้าคอร์สแล้วเจ็ดเจ็ดวันเนี่ยพ่อแม่เห็นการเปลี่ยนแปลงผมบอกอยากจะหมุน
ครับ
หมุนกงล้อแห่งศาสนาต่อไปเพราะเราเห็นความสำคัญอย่างยิ่ง
อืมอืมอืม
ว่า คำสอนพระพุทธเจ้า
อยากช่วยเข็นธรรมจักรให้เคลื่อนที่ต่อไป
ครับคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้คนพ้นทุกข์ได้จริงๆ
ครับ
ก็เลยปรึกษากันเรามีที่ว่างอยู่ติดริมน้ำมีคลอง
ครับ
ก็ทำสถานปฏิบัติธรรมชื่อบ้านธรรมทานอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับผม
ก็ยังทำอยู่จนทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ยังมีคอร์สอยู่ตลอดเวลา
ถ้าคนสนใจไปฟรีได้เลยอย่างนั้นหรือเปล่าหรือคิดยังไง
เพราะว่าปกติเราจะไม่เก็บค่าใช้จ่ายเลยครับผม
อยากให้คนได้รับรู้สิ่งที่คุณได้รับรู้มา
ครับขนาดให้คุณมากินฟรีอยู่ฟรีให้คุณภาวนาเฮ้อขนาดนี้เลยครับ เหมือนกับจ้างให้ไปปฏิบัติธรรมอะ
ท่านผู้ชมครับเนื้อหาของรายการเจาะใจในสองสัปดาห์คือสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ ด้วยเวลาที่เรามีเราไม่สามารถครอบคลุม หลักของธรรมะกลไกต่างๆที่ศาสดา ไปเจอค้นพบเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนแล้วมาบอกท่านผู้ชมได้แต่เรากำลังจะบอกว่าชีวิตของคนคนหนึ่งที่อาจจะคล้ายท่านผู้ชมหรือคล้ายผมหรือคล้ายเราในบางช่วงคนที่ไม่เชื่อว่าเฮ้ยมันจะมีอะไร ดีจริงมีอะไรที่จะทำให้ฉันพ้นความทุกข์ได้จริงให้หากลไกอะไรสักอย่าง
อืม
กลไกนั้นจะเป็นศาสนาพุทธหรือศาสนาอื่นหรืออะไรก็ได้ที่ท่านจะต้องมีชุดความรู้บางอย่างเพื่อเข้าใจชีวิต มากกว่าปล่อยให้มันไหลไปตาม ตามกิเลสตามการเย้ายวนตามกลไกของสังคมที่มีอยู่เท่านั้นเอง
หรือว่าตามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตามความคิดของตัวเอง
<laughs> ใช่ครับขอบคุณมากครับคุณพัฒน์อิทธิวุฒิครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้พูดถึงตอนบวชเลยเนี่ยปฏิบัติแล้วยิ่งวันเลย
โอกาส โอกาสหน้าผมว่าสักผมผมอาจจะมีอีกหัวข้อหนึ่งให้คุณกลับมาเป็นแขกรับเชิญอีกครั้ง
ได้ครับได้ครับผม
และก่อนจะไปพบเรื่องราวดีๆจากคอลัมนิสต์ของเรานะครับมีกิจกรรมดีๆจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมสร้างฝันเด็กไทยก้าวไกลสู่เวทีศิลปินระดับโลก ในสองปีที่ผ่านมาก็มีเด็กไทยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเราโดยคว้ารางวัลใหญ่ระดับโลกมาถึงสองปีซ้อนนะครับปีนี้มีการเฟ้นหาสุดยอดศิลปินตัวน้อยตัวแทนของประเทศไทยนะครับในโครงการชื่อว่า Toyota Dream Car Art Contest สองพันสิบสาม นะครับเราจะไปคุยกับผู้บริหารของบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดเกี่ยวกับโครงการนี้กันครับแล้วสักครู่ไปพบกับคอลัมนิสต์ของเราครับ
ใช้ได้เลยใช่ไหมพี่ อ้าว สวัสดีครับพี่ดูครับ สวัสดีครับผู้ชมครับ ตอนนี้ครับเจมอยู่ที่โรงเรียนสอนศิลปะครับ เด็กเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ วันนี้ครับผมอยู่ที่ The Style by Toyota นะครับ วันนี้เขาจะมาเวิร์กช็อปกิจกรรมในการส่งงานเข้าประกวดครับของ Toyota Dream Car Art Contest ปี สองพันสิบสาม ครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะได้เรียนรู้นะครับว่าเขามีเทคนิคอะไรในการอบรมน้องๆ รวมถึงที่มาที่ไปของการประกวดงานครั้งนี้ด้วยครับ คุณผู้ชมครับเราได้เห็นแล้วฮะบรรยากาศในการอบรมครับโครงการการประกวดภาพระบายสีนะของ Toyota Dream Car Art Contest ปี สองพันสิบสาม ครับซึ่งเขาจัดต่อเนื่องครับปีนี้ปีที่สามแล้วเดี๋ยวเราไปชมดีกว่าครับว่าที่มาของโครงการนี้เป็นอย่างไรไปชมกันครับ
สำหรับโครงการประกวดวาดภาพระบายสีโตโยต้ารถยนต์ในฝันนะครับหรือ Toyota Dream Car Art Contest ปี สองพันสิบสาม เป็นการประกวดวาดภาพระบายสีระดับโลกโดยเริ่มต้นจากที่บริษัท Toyota Motor Corporation ประเทศญี่ปุ่นได้เริ่มจัดตั้งแต่ปีคศสองพันหก ทางบริษัทจึงมีความภาคภูมิใจที่สานต่อโครงการที่ดีเช่นนี้โดยเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่จะเสริมความรู้ความสามารถของเยาวชนไทยให้ก้าวขึ้นสู่ระดับสากลครับสำหรับประเทศไทยเรานั้นนะครับเราเข้าร่วมโครงการนี้ตั้งแต่ปีคศสองพันสิบเอ็ด โดยในปีที่ผ่านมานะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่เยาวชนไทยของเรานะครับสามารถคว้ารางวัลใหญ่ระดับโลกที่มีการประกวดที่ประเทศญี่ปุ่นได้มาถึงห้ารางวัลนะครับจากผู้เข้าร่วมประกวดกันมากกว่าเจ็ดสิบประเทศซึ่งถือว่าเป็นประเทศแรกนะครับที่สามารถคว้ารางวัลได้มากที่สุดสองปีติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับเรายกระดับการประกวดให้เป็นการประกวดระดับชาติอย่างแท้จริงเลยนะครับในปีนี้เราร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับในการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีประกาศนียบัตรมอบให้แก่ผู้ชนะเลิศในการประกวดด้วยพร้อมทั้งให้โอกาสเป็นตัวแทน ประเทศไทยส่งผลงานไปแข่งขันกันในระดับโลกซึ่งเจ้าของผลงานชนะเลิศนะครับพร้อมทั้งท่านผู้ปกครองจะได้เดินทางไปรับรางวัลด้วยตนเองที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับท่านอาจารย์สังคมครับท่านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะฮะในการตัดสินการประกวดศิลปะครั้งนี้ครับกับการประกวดศิลปะครับของ Toyota Dream Car Art Contest ปี สองพันสิบสาม นะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อยากถามอาจารย์นิดนึงครับว่าอาจารย์ใช้เกณฑ์การตัดสินอะไรเป็นหลักครับสำหรับการประกวดศิลปะครั้งนี้ครับ
หลักๆมันก็มีเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์
จริง ครับ
แล้วก็เนื้อหาเนื้อเรื่องก็คือรถยนต์ในฝันแล้วก็ทักษะฝีมือนะครับการจัดองค์ประกอบภาพอันสุดท้ายก็ความสมบูรณ์ความเรียบร้อยของงานนะครับ
อืม อ๋อ
แค่นี้เอง
อยากให้พี่โอ่งครับแนะนำไอเดียกับน้องๆหน่อยละกันนะครับที่จะเข้ามาประกวดการแข่งขันของ Toyota Dream Car Art Contest ครั้งนี้ครับว่าเออเราต้องไปหา inspiration ที่ไหนอะไรยังไงครับ
อ๋อจริงๆคือแบบเหมือน dream ก็คือเหมือนความฝันใช่ไหมฮะอาจจะแบบจินตนาการทำยังไงจะให้มันแบบแตกต่างจากรถที่ปกติที่เราใช้อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นแบบเหมือนรถความฝันน่ะคือแบบมันเราสามารถฝันอะไรก็ได้ที่แบบคิดออกมาให้มันแบบมีความแตกต่าง
ครับได้ทราบที่มาที่ไปของโครงการนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเจมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับน้องๆเยาวชนสองคนครับที่เขาเนี่ยเคยส่งงานศิลปะเข้าประกวดครับสำหรับ Toyota Dream Car Art Contest เมื่อปีที่แล้วและก็คว้ารางวัลชนะเลิศระดับโลกมาด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าว่าฝีไม้ลายมือของเขาเนี่ยจะเก่งกาจขนาดไหนครับ ให้น้องพีเอ็มนะครับพูดถึงหน่อยดีกว่าว่าการประกวด Toyota Dream Car นะครับเมื่อปีที่แล้วได้รับรางวัลมาเราเนี่ยใช้ชื่อรูปว่าอะไรครับ
รถคนตาบอดครับ
รถคนตาบอดเล่าที่มาที่ไปของรถคนตาบอดให้พี่เจมส์ฟังหน่อย
ก็เห็นคนตาบอดเขา แบบไม่มีไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนคนปกติครับต้องใช้ไม้เท้าอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดรถคันนี้ขึ้นมาให้กับเขาครับทำให้คนตาบอดไม่ต้องใช้ไม้เท้าครับมันจะมีแว่นตาของในรถให้เราสวมเข้าไปเราก็จะสามารถมองเห็นได้เหมือนคนปกติ
ตอนนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งคนนะฮะซึ่งเป็นเด็กน้อยครับอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะฮะแต่ฝีมือในการวาดรูปของเขาเนี่ยเหนือชั้นนะคอนเซ็ปต์ของเรานะครับหรือว่าชื่อรูปของเราเนี่ยชื่อรูปว่าอะไรครับ
รถเลี้ยงเด็กค่ะ
Toyota Dream Car ของน้องป๊อปคือรถเลี้ยงเด็กทำไมถึงวาดรถเลี้ยงเด็กครับ
เพราะหนูมีน้องน้องหนูซนมากหนูเลยอยากมีรถเลี้ยงเด็กสักคันเพื่อที่จะมาเลี้ยงน้องแทนหนูค่ะช่วยน้องอาบน้ำกล่อมน้อง
กล่อมน้องนอนต้องปลุกน้องตื่นใช่ไหม
ค่ะ
ปลุกน้องด้วย
พาน้องไปเล่น
พาน้องไปเล่นด้วย
ทำอาหารให้กิน
ทำอาหารให้กิน
และน้องก็จะมีความสุขค่ะ
คุณผู้ชมครับไม่แน่นะครับน้องๆนะครับที่มาอบรมกับโตโยต้าในวันนี้นะเขาอาจจะเป็นเยาวชนคนไทยนะครับที่ไปคว้ารางวัลระดับโลกที่ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นได้นะครับให้กำลังใจพวกเขาด้วยครับ สนับสนุนโดยโครงการ Toyota Dream Car Art Contest สองพันสิบสาม
คิดว่าเขารักเราตลอดเวลาแต่แท้จริงเขาไม่ได้รักเราอยากให้มีความหวังและศรัทธาในความรัก
จงเชื่อและจงศรัทธาว่ามันมีอยู่จริงเรายังมองไม่เห็นแค่นั้นเอง
สมการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคือสมการแห่งความรัก
ท่านผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับคอลัมนิสต์ของเราครับคุณสรกลอดุลยานนท์ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เดือนดีๆอย่างนี้พี่ต้องมีแบบว่าเรื่องดีๆหวานๆมาฝากเรานะฮะ
ครับเดือนแห่งความรักก็มี
ครับ
หนังสองเรื่องมาเล่าให้ฟัง
อ่าโอเคโอเค
เรื่องแรก
ไม่ได้คุยเรื่องหนังนานแล้ว ดีครับผมชอบมากเลยครับ
ครับเรื่องแรกเป็นเรื่องที่ได้รางวัลออสการ์ชื่อเรื่องว่า A Beautiful Mind ที่รัสเซลโครเล่น
อ่า
อ่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับเรื่องของนักคณิตศาสตร์
ครับ
ที่ได้รางวัลโนเบลผมผมชอบหลายฉากของเขาแต่ฉากนี้ผมประทับใจก็คือว่า
ครับ
เวลาเราพูดนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีลักษณะของสติเฟื่องนิดๆ
อืม
คือเรื่องบางเรื่องที่มนุษย์ทำง่ายๆเขาก็ยากๆคือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่คิดอะไรที่ผลลัพธ์เร็วๆครับเหมือนกับมีสูตรลัดมีอะไรพวกนี้อยู่เรื่อยๆ
คือมองอะไรเป็นสมการเพื่อหาผลลัพธ์ว่าได้ผลเป็นอย่างไร
ใช่วันหนึ่งเข้าไปในในผับ
ครับ
แล้วก็ไปปิ๊งสาวคนหนึ่ง
ครับ
เวลาปิ๊งสาวปั๊บทุกคนก็จะมีกระบวนการแบบมนุษย์ธรรมดาขอเบอร์ไล่จีบอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขารู้ว่าวัตถุประสงค์สุดท้ายแล้วทุกคนคือเขาเขาเขาอยากจีบสาวคนนี้ไปนอนด้วยอ่ะ
อ๋อเขาไปบ้านปลายเลย
มันไปเลย
สุดท้ายบ้านปลายคือคุณอยากมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิงคนนั้นแหละ
แล้วภาษาที่เขาใช้ก็คือว่าไปสะกิดสาวแล้วว่าผม
ใช่ไหม อ๋อนี่คือเพิ่งรู้จักไปสะกิดผู้หญิงเลย
ครับแล้วก็บอกว่าผมอยากแลกเปลี่ยนของเหลวกับคุณ
ปึ้ง โอ้ย
เธอไปบ้านปลายเธอไปบ้านปลายเลยอ่ะนี่คือแบบเออหนังก็ดำเนินไปอย่างนี้แล้วก็บอกให้คนรู้ว่าคนคนนี้
โอ้ ย เป็นคนแบบถ้ามองในแง่ของสังคมทั่วไปเหมือนคนเพี้ยนอ่ะ
แบบ ครับ ใช่ครับแต่จริงๆเขาเป็นคนฉลาดมาก
อ่าฮะ อืม
แต่เขามีโรคโรคหนึ่งคือเป็นโรคจิตหลอนจิตหลอนก็คือเป็นสมมุติว่าเหตุการณ์นั้นไม่เกิดขึ้นเขานึกว่าเกิดขึ้นคนบางคนไม่มีอยู่จริงเขานึกว่ามีอยู่จริง
อืม อืม
แล้วก็เขาก็ต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม
เข้าโรงพยาบาลแต่วันหนึ่งพอรักษาหายเสร็จ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ครับ
อันนี้มันเกี่ยวกับความรักความหวานยังไงตั้งแต่เล่ามามันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของคนคนหนึ่ง <laughs> ที่เพี้ยนจากคนปกติแต่เป็นคนฉลาดนะไม่ได้โง่
ครับ มีตอนหนึ่งที่เขาพอรักษาหายเสร็จเขาได้รางวัลโนเบลพอขึ้นไปรับรางวัลเนี่ยเขาก็พูดว่าทั้งชีวิตเนี่ยเขาแก้สมการแก้คณิตศาสตร์มามากมาย
อ่า ครับ
แต่เขาเพิ่งรู้ว่าสมการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
ครับ
คือสมการแห่งความรัก ระหว่างที่เขาพูดเนี่ยตาเขาไปสบตาภรรยาเขา
อืม
ซึ่งดูแลเขาตลอดตอนที่เขาเป็นโรคจิตหลอน
อืม
โดยที่มีอยู่สิ่งเดียวที่ทำให้เธออยู่กับเขาได้ก็คืออันเดียวคือว่าเธอรักผู้ชายคนนี้ผมก็ต้องการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครกำลังมีความรักอยู่แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันทุกข์มันอะไรต่างๆขอให้รู้ว่าเรากำลังอยู่ในสมการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตฉะนั้นอย่าแปลกใจเลยครับว่าเอ๊ะเราจะมีความทุกข์มีอะไรพวกนี้บ้าง
อืม ทำไมมันยากจังเลย
ใช่เพราะ
ทำไมมันเหนื่อยจังเลย
ครับ
ทั้งหมดเป็นเรื่องธรรมดาเพราะคุณกำลังอยู่กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่สุด
ใช่ครับแล้วก็เรื่องที่สอง
เรื่องที่สองครับ
ก็เป็นเรื่องหนังเก่าครับเรื่อง At First Sight เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระเอกเนี่ยเป็นคนตาบอดตั้งแต่อายุประมาณสักแปดขวบนะครับแล้วก็ทำอาชีพหมอนวดอยู่ในรีสอร์ทอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็วันหนึ่งนางเอกที่อกหักจากนิวยอร์กหน้าตาดีการงานดี
อืม อืม
ก็มาอยู่ที่เมืองเล็กๆแห่งนี้
ครับ
ก็เจอกับพระเอกเขาชอบพระเอกมากตรงที่พระเอกเป็นคนที่จิตใจดี
ครับ
มองโลกในแง่ดีแต่เขาเพิ่งมารู้ว่าพระเอกเนี่ยตาบอด
ครับ
เขาก็เลยคิดผูกพันแล้วก็อยากพาพระเอกเนี่ยไปรักษาแล้วก็วันหนึ่งพอเขารักษาเสร็จแล้วพระเอกก็ตาดีขึ้น
ครับ
นะครับเขาก็พาพระเอกเนี่ยไปที่นิวยอร์ก คือระหว่างที่พระเอกตาบอดเนี่ยนางเอกจะเล่าเรื่องให้ฟังพระเอกก็จินตนาการในในในโลกความแห่งความมืดตลอดเวลาเขาอยากเห็นเส้นขอบฟ้านางเอกเคยเล่าว่าเส้นขอบฟ้ามันสวยยังไงบ้าง
อืม
พอไปที่นิวยอร์กปั๊บก็ถามพระเอกก็ถามว่าเส้นขอบฟ้าอยู่ตรงไหน
ครับ
นางเอกก็บอกว่ามันไม่เห็นหรอกเพราะนิวยอร์กมันตึกเต็มไปหมดเลย
อ่าตึกมันบัง
มองเห็น ไม่เห็นเส้นขอบฟ้าหรอกผมชอบประโยคนี้มากเขาบอกว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ใช่ไม่มีอยู่จริงไม่ใช่หรือคือแม้ว่าบอกว่าเส้นขอบฟ้าไม่มีหรอกพระเอกบอกไม่ใช่มันมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าเราไม่เห็นณเวลานี้เท่านั้นเอง
อ่ะ ใช่ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้เกี่ยวอะไรกับความรักยังไง
พอดีผมเคยได้ยินว่าความรักทำให้คนตาบอด
อ่ะผมก็เคยได้ยิน
ครับก็เลยเอาเรื่องเล่าของคนตาบอดมาเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณตาบอดอยู่เนี่ยขอให้ใช้มุมมองของคนตาบอดบ้าง
โอเค ก็คือลองคิดด้านแบบคนที่มองไม่เห็นเขาคิด
ครับ
อาจจะเป็นด้านที่ดีกว่าคนมองเห็นคิดก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาเจอความรักมันต้องเจออกหักเจออะไรต่างมากมายเนี่ยผมนึกถึงหนังไอ้เรื่องแรกที่ผมเล่าเนี่ยครับจอห์นเนชซึ่งเป็นที่ที่เขาที่เขาเป็นโรคจิตหลอน
ครับ
วันหนึ่งที่เขารักษาหายเนี่ยเขาพูดถึงคำหนึ่งบอกว่า เอ่อความรู้สึกที่เห็นที่คนคนหนึ่งหายไปหรือสิ่งของหายไป มันไม่ทุกข์มันไม่เศร้ามันไม่เลวร้ายเท่ากับสิ่งที่เราคิดว่ามี แท้จริงมันไม่มี
อืม
เหมือนกับว่าคนที่เคยอกหักว่าเพราะว่าไม่ชอบเขาตลอดเวลาเลยชอบเขาเนี่ยรักเขาแต่รู้ว่าเขาไม่รักเราวันหนึ่งก็อกหักมา
อืม
มันไม่ทุกข์เท่ากับว่าคิดว่าเขารักเราตลอดเวลา แต่แท้จริงเขาไม่ได้รักเรา ความรู้สึกมันจะเลวร้ายมาก
อืม อ
อืมื
ม
แต่ในขณะเดียวกันผมก็อยากจะบอกว่าให้มุมมองแบบคนตาบอดบ้างคนบางคนนะครับมีความรักแล้วก็พออกหักแล้วก็เป็นภาพจำทั้งชีวิตว่าความรักมันไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกก็อยากให้คิดกับพระเอกในเรื่อง At First Sight บ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าเราไม่เคยเจอ รักแท้ที่เราคิดหา
เรามองไม่เห็น
มองไม่เห็นนี่แหละไม่เคยเจอหรือประสบการณ์เราแย่ๆแท้จริงมันมีนะ อยากให้มีความหวังและศรัทธาในความรัก
เข้าใจแล้ว
ครับ
พอเข้าใจแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
ครับ
คืออย่างนี้นะท่านผู้ชมครับผมรู้สึกเหมือนกับว่า ตอนนี้สมมุติคุณไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนยอดตึกสูงสุดเนี่ยหรืออยู่บนยอดภูเขาเนี่ยคุณไม่มีทางมองเห็นเส้นขอบฟ้า
ครับ อืม
ผมมองผมนั่งตรงนี้ผมมองหาเส้นขอบฟ้าก็ไม่เห็นโดนอะไรบังหมดเต็มไปหมดเลย
ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาผมอกหักผมก็คิดว่าชีวิตนี้มันไม่มีใครรักจริงหรอก
อืม
ไอ้ความรักที่มีความสุขมันไม่มีอยู่จริงในโลก
ครับ
เพราะฉันไม่เคยเห็น
อืม
คุณกำลังโดนตึกบังอยู่แค่นั้นเอง วันหนึ่งคุณก็จะได้เห็น
นี่เป็น
เพราะมันมีอยู่จริง
นี่เป็นมุมมองแบบสถาปนิกอย่างแท้จริง <laughs> ใช่ผมชอบมากใช่ครับจริงๆจริงจริงผมใช่ครับเพราะ
ถือว่าพี่กำลังจะบอกอย่างนี้ใช่ป่ะ มันจงเชื่อว่าจงเชื่อและจงศรัทธาว่ามันมีอยู่จริงเรายังมองไม่เห็นแค่นั้นเองวันหนึ่งมันก็จะได้เห็นเองแหละ
ใช่ครับ
เออสักอายุแปดสิบกว่าโอ้ยเห็น
ก็จะพบรักแท้
ก็ไม่เป็นไรไงแต่มันมีอยู่จริงแน่ๆ
ครับ ใช่ครับ
พอเรารู้มันมันมีอยู่จริงปั๊บเราจะใจชื้นขึ้นมาเยอะเลย
อืม
แล้วก็จะไม่ตัดสินใจอะไรไม่ดีหรือคิดอะไรสั้นๆ
ครับ
เพราะเรายังศรัทธาในความรักอยู่นี่คือสิ่งที่พี่ตุ้มกำลังจะบอกในเดือนแห่งความรัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวเรื่องความรักเข้าใจผ่านพ้นไปนะฮะขอเรื่องของขวัญบ้างครับปลายปีที่แล้วบอกว่า <laughs> เรามีของขวัญปีใหม่ตอนนี้มันมาเดือนหนึ่งแล้วของพี่ตุ้มยังไงครับ
ครับ ก็วันนั้นมันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ทำมาพิเศษนะครับชื่อคำถามบอกทิศคำตอบบอกทาง
ใช่ ครับ
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยใครสนใจอยากได้หนังสือเล่มนี้
ครับ
ให้ไปผมตั้งคำถามว่าคำถามแห่งชีวิตของคุณคืออะไร
อืม
แล้วเข้าใน Facebook ของเจาะใจ
ครับ
นะครับแล้วก็มีคนเข้ามาประมาณห้าร้อยกว่าคำถามนะครับ
โอ้ขอบพระคุณทุกท่านนะที่ร่วมสนุกกับเรา
ขอบพระคุณมากเลยครับ ครับ
ฮะ
ก็ได้คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับก็จากยี่สิบสองคำถามที่โดนใจที่สุดครับ
ครับ รวมแล้วก็จะมียี่สิบสองคนที่ตั้งคำถามมาโดนใจพี่ตุ้ม
ครับ ครับ
จะมีท่านผู้ชมยี่สิบสองท่านที่ได้รับรางวัลเป็นหนังสือนะครับก็ขอขอบคุณพี่ตุ้มสรกลมากครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หวังว่า น้ำทุกหยดที่คอลัมนิสต์ของเราพยายามเติมใส่แก้วให้กับท่านผู้ชมแล้วผมก็พลอยได้รับอานิสงส์ในการเติมน้ำต่างๆเหล่านั้นไปด้วยทำให้ความรู้สึกดีขึ้นความรู้เพิ่มพูนขึ้นและมองโลกอย่างใกล้เคียงความจริงและมีความหวังมีอนาคตที่ดีกว่ารอเราอยู่เสมอขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ